นะครับก็การศึกษาก็จบปริญญาเอกทางด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็รัฐศาสตร์นะครับปริญญาโทรัฐศาสตร์ แล้วก็ปริญญาตรีรัฐประศาสนศาสตร์แล้วก็วิศวกรรมความปลอดภัยนะครับ ซึ่ง นะครับก็ได้ทำงานอยู่กับ การไฟฟ้านะครับก็ ย้ายไปหลายที่เหมือนกันนะครับก็ทั้ง เหมืองนะครับโครงการก่อสร้างแล้วก็ งานเรื่องของงาน ชุมชนนะครับงานพัฒนาพื้นที่และชุมชนนะครับแล้วก็ มาอยู่ที่ที่โรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าก็ไปทำงานด้าน งานคุณภาพนะครับก็ระบบมาตรฐานต่างๆนะครับแล้วก็มา ทำงานด้าน safety นะครับ ซึ่งก็คงเกษียณที่ safety นะครับ อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับที่ที่ทำงานนะครับ ก็ ในการที่เราคุยกันวันนี้นะครับก็คงจะขอแบบ กันเองนะครับไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็มีอะไรที่จะสอบถามก็เรียนเชิญนะครับก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนกันแล้วกันนะครับเนาะนะ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนหนึ่งซึ่งผมก็บรรยายให้กับนักศึกษาด้วยนะครับก็จะมี น้องๆนักศึกษาก็แต่ว่าผมผมก็ไม่ได้ส่งลิงก์ไปให้นะครับก็ พอดีก็เด็กก็เอาไว้ให้เขาเรียนตอนที่ ซึ่งช่วงนี้ก็เรียนผ่าน โปรแกรม Zoom เหมือนกันครับเพราะว่าผมก็จะไม่ไปเลยเพราะว่า เป็นเป็นอะไร จังหวัดที่มีความเสี่ยง นะครับซึ่งมหาลัยเองก็มีนโยบายว่าถ้าท่านใดนะครับอาจารย์ท่านใดไม่ถนัดไม่ไม่สะดวกจะมาก็บรรยายผ่านซูมนะครับกับผมก็เลยผ่านซูมตลอดนะครับ ก็บรรยายน้องๆนักศึกษาด้วยนะครับทั้งด้านความปลอดภัยแล้วก็รัฐศาสตร์นะครับ ก็อันนี้ก็คือที่ที่ทำอยู่นะครับ นะครับวันนี้เราก็จะขอ เริ่มนะครับแล้วก็ก่อนเริ่มก็ขอบคุณทาง พี เอส Safety นะครับที่ให้โอกาสนะครับที่ได้มา พบปะแลกเปลี่ยนกันนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานนะ สำหรับ คนที่มีความ เชี่ยวชาญมีความรู้มีประสบการณ์ในการทำงานมานานแล้วนะครับกับ มาเพิ่มพูนความรู้ให้กับน้องๆที่เพิ่งเริ่มเข้าทำงานใหม่นะครับ เราจะ เริ่มกันนะครับว่า ในตัวของกฎหมายนะครับในเรื่องของกฎหมายเนี่ย นะเรื่องของกฎหมายด้านความปลอดภัยมี กฎหมายอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยตัวกฎหมายนะครับถ้า เรา หน่วยงานเราจะใช้กฎหมายอะไรบ้างเนี่ยผม อยากจะแนะนำว่า ควรจัดหมวดหมู่นะครับจัดหมวดหมู่กับกฎหมายนะครับอาจจะแยกเป็นกระทรวงหรือว่า จะแยกเป็นกลุ่มก็ได้ครับว่าในสถานประกอบการเรา มีกลุ่ม กฎหมายแบบไหนบ้างที่จำเป็นต้องมาบังคับใช้นะครับพอดีต้องขอประทานโทษว่าไม่ได้เอามาใส่ไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่าย นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายหรือว่าหลังพักเบรกเดี๋ยวผมจะ เอามา ให้ดูนะครับว่าว่าว่าเราจะจัดแยกกฎหมาย แบบไหนนะครับ พอดีผมลืมมาใส่ไว้ในนี้นะครับ เนี่ย
อาจารย์ครับขออภัยนะครับอาจารย์ครับ
ก็ ครับ
ขออภัยครับเมื่อกี้ผมก็ลืมกำหนดการไปเลยฮะตื่นเต้นนิดนึง <laughs> สิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งนะครับอาจารย์ พักเบรก
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะคอยอ่าคอยดูเวลาให้นะครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าใกล้เวลาแล้วผมก็จะบอกอาจารย์นะครับก่อนสักห้านาทีนะอาจารย์
ครับผม ได้ครับพอดีผมก็ตั้งเอาไว้
โอเคครับผม
ผมตั้งเวลาไว้
ครับผมครับ
สิบยี่สิบครับ
ครับผม
ครับนะก็นะ เรื่องของกฎหมายนะครับกฎหมายบ้านเรานะครับก็ถ้า เล่า ในเรื่องของกฎหมายก็ ตอนที่เราเรียน สมัยเด็กๆนะครับก็ เรียนเรื่องของอะไรครับเรื่องของ การทำสนธิสัญญาต่างๆเนาะนะครับซึ่งมันก็จะเป็นแค่ ร่าง พระราชบัญญัตินะฮะมันมีอยู่สองรอบที่ทำ นะครับในปีสองสี่เจ็ดสองอ่ะทำเรื่องของค่าจ้าง นะแต่ว่าเป็นกฎหมายก็ไปไว้กับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะซึ่งซึ่งก็ไม่ได้มีกระทรวงทบวงกรมอะไรมารับผิดชอบนะครับ มันก็ยังไม่ได้ ยังเป็นได้แค่ร่างเนาะอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นประมาณปีสองสี่เก้าหนึ่งนะครับก็เรื่องของสหภาพแรงงานนะครับพรบสหภาพแรงงานกับเรื่องของพรบ แรงงานนะครับก็เป็นได้แค่นั้นนะครับหลังจากที่มี การปฏิวัตินะครับปีหนึ่งห้านะครับก็ปวหนึ่งศูนย์สามหลายๆท่านก็จะคุ้นเคยนะครับก็กำหนดให้กระทรวงมหาดไทยไปออก กฎหมายมานะครับกระทรวงมหาดไทยก็ไปออกมาประมาณสักสี่สิบสี่ฉบับนะ ในปีสองสี่ สองห้าสี่หนึ่งก็ออกพรบคุ้มครองแรงงานมานะครับ ก็ มีกฎหมายลูกเป็นของตัวเองประมาณเก้าฉบับตอนนั้นนะครับแล้วก็ยกเลิกปวหนึ่งศูนย์สามไปนะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ในปีสองสี่ สองห้าห้าสี่นะครับก็กระทรวงมหาดไทยก็ ไปออกพรบความปลอดภัยนะครับที่เอามาบังคับใช้ณปัจจุบันก็ไปยกเลิก กฎหมายของพรบคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยมีอยู่แปดหมวดเหมือนกันนะครับกับหนึ่งร้อยเจ็ดมาตรานะครับแล้วก็ ไปยกเลิกในหมวดแปดนะครับไปยกเลิกในหมวดแปดไปนะฮะยกเลิกในหมวดแปดมาตราร้อยถึงร้อยเจ็ดนะครับแล้วก็มี บทเฉพาะกาลไว้นะครับว่าขอ ใช้กฎหมายของกฎหมายลูกของพรบ คุ้มครองแรงงานปีสองห้าสี่หนึ่งนะครับ โดยอนุโลมนะครับในขณะที่กฎหมายลูกของตัวเองยังไม่ออกนะครับอันนี้ก็ก็คือในส่วนของพรบความปลอดภัยนะครับซึ่งพรบความปลอดภัยก็มีประมาณ เจ็ดสิบสี่มาตรานะครับเจ็ดสิบสี่มาตรามีแปดหมวดเช่นกันนะครับ ก็ของกระทรวงมหาดไทยไอ้ของพรบความปลอดภัยเนี่ยนะครับก็ณปัจจุบันกฎหมายลูกก็น่าจะออกมาประมาณสักสิบ สิบสี่ฉบับนะครับออกมาประมาณสิบสี่ฉบับแล้วนะครับ อ๋อสิบสี่ฉบับมาเพิ่มมาเพิ่มเรื่องของการฝึกอบรม นะครับการฝึกอบรมอับอากาศอีกหนึ่งฉบับก็ประมาณสิบห้าฉบับนะครับแล้วที่ยังค้างอยู่ก็ประมาณ สี่ฉบับนะครับก็คือ ของ รังสีนะครับรังสีสี่เจ็ดนะครับแล้วก็ กฎกระทรวงสี่เก้านะครับกับห้าสาม นะแล้วก็อะไรเครื่องจักรปั้นจันหม้อน้ำปีห้าสองนะครับ ซึ่งก่อสร้างเนี่ยออกมานะครับก่อสร้างเนี่ยออกมาเนี่ยจากกฎหมายเดิมฉบับเดียวนะครับแล้วก็มาแตกย่อยออกเป็น สองฉบับ สาม สามฉบับนะครับในเรื่องของก่อสร้างในเรื่องของ เอ่อ นั่งร้านและค้ำยันนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อ การทำงานบนที่สูงนะครับอันนี้ก็คือตัวกฎหมายที่ออกมานะ อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับก็ข้ามไปเนาะนะครับ นะมีแปดหมวดนะครับ ตัวนี้นะครับตามตามมาตราแปดนะครับตามมาตราแปดนะตามมาตราแปดนะครับแล้วก็ ตามมาตราแปดนะครับมีอยู่ตอนนี้มีสิบสองฉบับนะครับมีสิบสองฉบับนะครับ ก็เพิ่มเพิ่มในส่วนของอพอดีผมไม่ได้อัปเดตเข้าไปลืมนะครับเรื่องของ การฝึกอบรม ที่ออกอากาศนะครับเป็นประกาศฝึกอบรมที่ออกอากาศเพิ่งออกนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เอาไม่ได้เอาใส่ไว้ในหน้านี้นะครับแต่ว่ามีสรุปอยู่อยู่ในรายละเอียดแล้วนะครับมีมีสรุปอยู่นะครับ ไอ้ที่ยังไม่ออกนะครับที่ยังไม่ออกก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับก็จะมีกฎกระทรวงต่างๆนะครับประมาณสี่ฉบับนะครับ แล้วก็กฎหมายนี้จะไม่บังคับใช้กับหน่วยงานราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและก็ส่วนท้องถิ่นนะครับ สาเหตุที่ไม่บังคับใช้เนื่องจากมีบท ลงโทษนะครับมีบทลงโทษก็เลยไม่ไม่บังคับใช้แต่เขาก็มีคู่มือนะครับคู่มือสมัยนั้น ดร.เฉลิมอยู่บำรุงนะครับเขาเป็น อะไรรัฐมนตรีแรงงานอยู่นะครับก็ได้ลงนามในเรื่องของให้หน่วยงานราชการต่างๆเนี่ย ปฏิบัตินะครับในเรื่องของ ด้านความปลอดภัยเนี่ยไม่น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับถึงแม้จะไม่บังคับใช้แต่หน่วยงานราชการต่างๆก็จำเป็นต้องดำเนินการด้านความปลอดภัยเช่นเดียวกับของหน่วยงานภาคเอกชนนะครับ เรื่องของหน้าที่หน้าที่ นายจ้างนะครับหน้าที่นายจ้างก็จะถูกระบุไว้ในเรื่องของ ประกาศ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับเรื่องของสิทธิหน้าที่นะครับ สัญลักษณ์นะครับต่างๆนะครับก็จะมีสิบสามข้อนะซึ่งนะครับนายจ้างเนี่ยนะครับมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลสถานประกอบกิจการนะครับ ให้ ลูกจ้างนะครับอยู่ แบบ ปลอดภัยทั้งร่างกายและจิตใจนะครับรวมถึงเรื่องของสุข อนามัยนะครับเรื่องของสุขภาพของลูกจ้างด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนนะครับการส่งเสริมสนับสนุนก็คือการการการให้ลูกจ้างนะครับไป รับการฝึกอบรมได้ความรู้เพิ่มพูนในเรื่องของด้านความปลอดภัยต่างๆนะครับ แล้วก็การปรับปรุงสถานที่ต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะให้ ลูกจ้าง อยู่แล้ว เกิดความปลอดภัยนะครับอยู่แล้วแบบ มีความสุขในการทำงานนะครับปรับปรุงภูมิทัศน์อะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ลูกจ้างอยู่ นะครับแล้วก็มีสุขอนามัยนะครับจิตใจเบิกบานพร้อมที่จะทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่นายจ้างนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะครับเป็นหน้าที่ที่นายจ้างจำเป็นต้อง ดำเนินการนะครับซึ่ง จาก หลายๆอะไรครับ ประสบการณ์จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับที่เคยทำร่วมร่วมงานกับหลายๆบริษัทนะครับหลายๆบริษัทนะ ซึ่งก็จะมีค่อนข้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอส เอ็ม อี นะครับ ก็ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับบริษัทเล็กๆอย่าง เอส เอ็ม อี บางบางบางรายนะครับบางรายไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ก็จะถ้าส่งลูกจ้างเข้ารับการฝึกอบรมนะครับ ก็จะจะยึดเรื่องของอะไรใบ วุฒิบัตรใบอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ลูกจ้างอยู่กับตัวเองแต่ถ้า ลูกจ้างไม่ อะไรไม่จ่ายเงินก็จะไม่ได้วุฒิบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็จะประประประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะเรียกเก็บเงินจากลูกจ้างเพื่อจะ ส่งลูกจ้างเข้ารับการฝึกอบรมอะไร นะอันนี้ก็คือเป็น เป็นเป็นที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ
แบบนี้ได้ไหมครับอาจารย์ อย่างอย่างที่อาจารย์
ครับ
แชร์บอกเมื่อกี้ครับบัตรคือคือ เอ่ออบรมแล้วก็ไม่ได้ให้ใบวุฒิบัตรแก่
ครับ
ลูกจ้างอย่างเงี้ยครับจริงแล้ว
ใช่ครับ
มันมันสามารถทำได้ไหมฮะหรือว่ามันมันขัดต่อ หลักของทางกฎหมาย
จริงๆถ้าถ้าเราว่ากันตามกฎหมายเนี่ยนายจ้างก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอยู่แล้วครับเพราะว่า วุฒิบัตรที่ออกให้ก็จะเป็นเฉพาะตัวบุคคลอยู่แล้วครับ
เป็นชื่อของ
เนาะมันมันเหมือน
ของพนักงาน
อ่าเป็นชื่อตัวบุคคลอ่ะ อ่าใช่ครับ
อืม
มันก็จะเหมือนบัตรเป็นเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของของเราเองอ่ะเพราะว่ามันเป็นชื่อเรา นะซึ่งนายจ้างเราเก็บไว้
มันเหมือนบัตรประชาชนอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ใช่ครับนายจ้างเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่เพียงแค่ว่าป้องกันไม่ให้ลูกจ้างลาออก
อืม อืม
ไอ้นี่ก็คือวิธีการแต่บางบางเอ่อ บางบริษัทก็จะใช้วิธีการแบบทำสัญญานะครับเช่นถ้าไปอบรม อย่างเช่นจป อะไรเดีย
เทคนิคกระบอกเทคนิคขั้นสูง
จปเทคนิคขั้นสูง อ่าจปเทคนิคเทคนิคขั้นสูงเนี่ยนะครับซึ่งใช้เงินเยอะ นะครับในการในการในการอบรมนั้นเขาจะทำสัญญาว่าจะต้องอยู่กับบริษัทกี่ปี
อืม ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับถ้า ถ้าผิดเงื่อนไขสัญญาก็อาจจะถูกปรับถูกจะให้ให้จ่ายเงินชดเชยไอ้เงินทดแทนที่ส่งไปฝึกอบรมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
จะเป็นประมาณนั้นนะ
อืม
ซึ่งหลายบริษัทก็จะทำประมาณนี้แต่ว่า จะยึดไว้เลยเนี่ยถ้าถ้าตามหลักกฎหมายเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วครับแต่เพียงแค่ว่า
เป็นมันเหมือนเป็นเอกสารส่วนบุคคลของเราใช่ไหมครับ
คือบางเรื่องบางอย่าง อ่าใช่ครับใช่ครับมันเป็นเอกสารส่วนบุค
ถ้าจะเอาไว้ก็เอาไว้ได้แค่สำเนาเราอนุญาต
ใช่ครับสำเนาแต่ต้นฉบับต้องอยู่ที่เราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็คือคือวิธีการเนาะแต่ว่าเรา เราอย่างบางทีเรามีเอาซอร์สเข้ามาเราก็ไม่สามารถที่จะไปไป ไปบอกว่าเฮ้ยทำไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้แค่ชี้แจงว่าเอ้ย ก็คือพูดคุยแต่ว่าการบริหารการจัดการเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นอำนาจของเขา
ครับ
อ่าถ้าเราได้รับร้องเรียนจาก ลูกจ้างมาเราก็ แค่คุยกับเขาทำความเข้าใจกับเขาอะแต่ว่าเราก็บอกว่าเออแต่ท้ายที่สุดเนี่ยที่เราเรียกมาคุยเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะบังคับเขาว่าเขาต้องให้แต่เพียงแค่ว่าตามหลักกฎหมายสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นยังไงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น การการบริหารการจัดการเนี่ยมันเป็นอำนาจของเขา เราก็ต้องบอกเขาว่าเราเราไม่ก้าวก่ายนะแต่ว่ามันมีการร้องเรียนเข้ามาเราก็อ่า
ครับ อ่าเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ใช่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย ประมาณนั้นไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
ใช่ใช่ครับเราไม่ใช่หน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมาย แต่ว่าเราก็อยากจะทำความเข้าใจว่าเอ๊ะมันมันทำไม่ได้เพราะคือบางทีเนี่ย
ครับ
เรา คือเขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ครับซึ่งซึ่งบางรายที่เคยเรียกมาคุยเนี่ยนะครับ เขาบอกอ๋อเหรอนึกว่าเอาเก็บไว้ได้เพราะว่าคือคือเขาไม่อยากให้ลูกจ้างออกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเขาก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวจะคืนให้
อืม เพราะว่าเขาเป็นคนออกตังค์เขาบอกอ่าเขาเป็นคนออกตังค์เขาน่าจะเก็บไว้ได้
ใช่เขาเป็นคนออกตังค์ ใช่ใช่ ครับแล้วเขาก็เลยบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวเขาจะคืนให้พอดีก็
<laughs> อืม
คนที่เคยร้องเรียนเขาก็มาบอกว่าโอเคได้แล้วครับอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ๋อ อาจารย์ครับ
บางทีเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ครับครับผมเอ่อเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าอ่าหน้าที่ของลูกจ้างนายจ้างเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าสิบสามข้อเนี่ย อ่าอันนี้อันนี้ผม
ครับ
ผมมาแชร์แล้วก็ถามอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับในในส่วนของหน้าที่สิบสามข้อเนี่ยมันจะมีตัวประกาศกรมที่มันระบุกำหนดหน้าที่สิบสามข้อไว้เนาะ
ครับ
ในใน ในประสบการณ์ส่วนตัวก็คือว่าจะจะไปทำเป็นประกาศ
ครับผม
อ่าหรือว่าทำเป็นแผ่นใหญ่ๆครับติดบอร์ดติดทำไวนิลอะไรหรือเป็นติด อ่าให้พนักให้พนักงานได้อ่านได้ทราบอันนี้อ่าถือว่าเป็นการเป็นหลักปฏิบัติที่ถูกต้องไหมครับหรือว่าต้องเพิ่มเติมอะไรไหมครับ
เอ่อ ถ้า ในส่วนของตัวตัวประกาศนะครับผมใช้วิธีการเนาะเพราะว่าเขาบอกว่า ตัวประกาศเนี่ยจะต้องติดที่ พนักงานนะครับที่ที่ลูกจ้าง อยู่เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งก็ขยายใหญ่ได้ครับขยายใหญ่แล้วเอาไปติดนะถ้าเราจะจะใส่เองนะครับก็เป็น
ครับ
นโยบายเป็นเป็นไอ้นี่ของของบริษัทครับ แต่ว่าก็อ้างอ้าง
อืม
อ้างที่มาอ้างอิงแหล่งที่มาได้ครับ
ครับ
ใช้วิธีการอ้างอิงแหล่งที่มาว่ามาจากประกาศ ของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับเรื่อง ประกาศเรื่องสัญลักษณ์เครื่องหมายและสิทธิหน้าที่ระหว่างลูกจ้างกับนายจ้างอย่างนี้ครับได้ครับใส่ท้ายๆไว้
ครับ
เป็นเราจะทำเป็น
ผม
ไวนิลใหญ่ๆเลยก็ได้ครับ
อืม ผมเคยโทรไปสอบถามเรื่องนี้กับทางสวัสดิการว่างแรงงานนะครับเขาก็บอกว่า
แต่ของผมใช้ ครับ
แนะนำว่าก็ ให้เอาตัวกฎหมายนั่นแหละเอาส่วนที่มันเกี่ยวข้องสิบสามข้อเนี่ย อ่าอย่างที่อาจารย์บอกนะก็มีขึ้นหัวว่ามันเป็นกฎหมายเรื่องนี้นี้ก็สิบสามข้อแล้วก็ใส่ใส่ท้ายว่ามันเป็นของกระทรวงแรงงานอันนี้ก็ไปทำแปะได้
ครับ ครับ
อ่าผมผมถามเขาว่า
ใช่ครับ
อ่าบางบางโรงงานเนี่ยเขามีแบบเขามีเซ็นกำกับด้วยให้ผู้จัดการให้ จี เอ็ม เอ็ม ดี เซ็นทาง สวัสดิการคุ้มครองแรงงานบอกว่าไม่ไม่จำเป็นเพราะว่าพวกนี้ตรงนี้มันเป็นกฎหมาย เพราะฉะนั้นในส่วนของ โรงงานก็แค่เอาไปติดประกาศให้รู้ว่าเออเนี่ยเขามีสิทธินะอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะในในภาคปฏิบัติเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่า โรงงานอื่นก็ทำกันอย่างนี้หรือเปล่า อ่าฮะอันนี้แชร์นะครับอาจารย์แชร์
ครับครับผม ครับของของผมก็จะมีในส่วนของ เอ่อทั้งเรื่องของตัวตัวที่เป็นนโยบายนะครับที่เป็นเป็นนโยบายของ ของ อาจจะบอกว่านโยบายก็ไม่เชิงนะครับเพราะนโยบายด้านความปลอดภัยก็อีกอันนึงนะครับแต่ว่าประกาศ ให้กับลูกจ้างทราบเนี่ยนะครับก็คือเอาตัวกฎหมายเนี่ย ทั้งทั้งหมดเนี่ยครับเอาไปเอาไปพิมพ์ใหม่นะครับแล้วก็ทำเป็นไวนิลนะครับทำเป็นไวนิลแล้วก็ไปติดแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าอ้างแหล่งที่มานะครับ
อืม อืม
แต่ว่าบางบางจุดเราก็จะใช้วิธีการถ่าย ถ่ายแบบขยายนะครับเป็น เอ สาม แล้วก็ทำเป็นกรอบพลาสติกแล้วก็ไปติดไว้ เอาไปติดไว้ยัง
อืม
shop ต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจุด ใหญ่ๆที่มีคนอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราเราต้องการโชว์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ เขาสนใจก็จะทำเป็นตัวไวนิลนะครับอย่างที่เรียนนะครับว่าสิทธิหน้าที่มีอะไรบ้างนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะรวมถึงตัว outsource ที่เข้ามาทำงานกับเราเขาก็จะได้เห็นด้วยครับอาจารย์ไม่ได้ทำเฉพาะของของเราเองไง
อ๋อ
เพราะ
ครับ
พอดีหน้างานเนี่ยเราก็จะมี outsource เข้ามาด้วยเราก็จะได้ให้เขารู้ด้วยว่าเฮ้ยสิทธิหน้าที่ของเขามีอะไรบ้างนะครับเขาจะได้รู้ด้วย
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์
ครับผม อันนี้ส่วนของลูกจ้างนะครับส่วนของลูกจ้างก็จะต้องให้ความร่วมมือนะครับอย่างนายจ้างบอกให้ไปอบรมบางคนก็จะบอกว่าไอ้ติดเรื่องของอะไรนะ งานติด โอ ที ติดนั่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้นะครับต้องให้ความร่วมมือมีหน้าที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เรากิจกรรม รณรงค์เรื่องด้านความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ ก็จะต้องเข้าร่วมด้วยนะครับต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ที่เรามีอยู่ ประกาศแต่ละอันเนี่ยนะครับที่เราออกไปนะครับ เขาก็จะต้องปฏิบัติตามนะครับ แล้วก็ อย่าง ตัวของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเรานะครับที่นำไปใช้นะ อาจจะอยู่ใน store อยู่ในอะไรก็ตามนะครับที่เขาเบิกไปนะครับรวมถึงการนำไปใช้เนี่ยมันจะต้องมีการตรวจสอบ ก่อนใช้งานแล้วก็ ส่งกลับก็จะต้องมีการตรวจสอบนะฮะมีการตรวจสอบแล้วก็ดูนะครับเวลาถ้าจะเอาไปใช้ก็ คือปกติมันต้องใช้ checklist นะครับว่าเรารับงานอะไรไปก็จะต้องต้องมาดูนะครับแล้วก็ดูตรวจดูสภาพนะครับอาจจะประมาณหนึ่งเดือนของที่อยู่ใน store นะครับว่าหนึ่งเดือนอาจจะมีการตรวจสอบสภาพสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่มันชำรุดเสียหายนะครับก็ส่งซ่อมนะส่งซ่อม นะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นหน้าที่ของลูกจ้างที่จะต้องต้องทำนะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยนะครับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลคณะบุคคลหรือว่า จะเป็นอะไรหมู่คณะนะครับ ก็จะต้องขึ้นทะเบียนอันนี้ ปกติแล้ว ก็จะมีประสบการณ์ที่ผ่านมามันก็มีนะครับที่บางคน คือเข้าใจผิด คือ เขาไปฝึกอบรมกับหน่วยฝึกต่างๆเนาะที่ขึ้นทะเบียนกับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ย เขาเห็นเลขเลขทะเบียนที่ได้ผ่านการฝึกอบรมอะครับ เลขทะเบียนของหน่วยฝึกเขาเข้าใจว่าเขาได้ขึ้นทะเบียนแล้ว
อ๋อ
ไอเนี่ยก็คือ ที่เนี่ยมีเยอะครับเอาซอสที่เข้ามาผมบอกว่าคุณยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน เขาบอกขึ้นมาแล้วครับอาจารย์ดูบัตรดูในวุฒิบัตรได้เลยผมบอกมันไม่ใช่อันนี้มันเป็นของหน่วยฝึก
<laughs> อ่า
นะครับไอเนี้ยคือตรงเนี้ยคือคนคนที่ผ่านการฝึกอบรมอย่างจปหัวหน้างาน
ครับ
นะครับจปบริหารบางคนเนี่ยมาก็คือบอกว่าขึ้นทะเบียนแล้ว
อ่า
เนี่ยไม่ใช่ครับเขาจะเข้าใจผิดในส่วนนี้อันนึงนะครับเนาะใครเป็นหน่วยฝึกช่วยชี้แจงนิดนึงเนาะก่อนออกออกวุฒิบัตรนะครับ
อืม ครับ
เขารับวุฒิบัตรไปแจ้งเขานิดนึงว่า เฮ้ยไม่ได้เขาต้องไปขึ้นทะเบียนอีกไอ้นี่เป็นทะเบียนหน่วยฝึกนะครับ
อืมอืมอืม
มีหลายคนครับมาเยอะมากเลย เขาบอกว่าเขาไปทำงานที่อื่นมา
อืม
ไม่เคยมีใครบอกเขา แต่
<laughs>
คือบางคนเท่าที่เจอเนี่ยบางคนเนี่ยผ่านการฝึกอบรมมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ครับ
ปีสี่เจ็ด หัวหน้างานบริหารอะไรต่างเสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาก็ทำงานมาไม่มีปัญหา
อืม
เขาบอกเขาขึ้นทะเบียนแล้วผมก็ถามหาใบที่ขึ้นทะเบียน
จริงกฎหมายกฎหมายขึ้นทะเบียนนี่มันคือปีสี่เก้าใช่ไหมอาจารย์
ปรากฏไม่มี ใช่ครับ
อืม
ที่ที่ขึ้นทะเบียนคือปีสี่เก้าไอ้ที่สี่เจ็ดเนี่ยเขาคือเขาก็ต้องต้องมาขึ้นไงถึงจะผ่านการอบรมมาแล้วก็ต้องขึ้น
อืม
เนาะ
ครับ
แล้วก็ของ ของคนที่ปีห้าหนึ่งก็ต้องขึ้นอย่างเงี้ยครับเขาเพราะว่าเขาเข้าใจว่าเขาไปหน่วยฝึก
ครับ อืม
พอหน่วยฝึกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขา เขาก็จะคิดว่าเลขทะเบียนตรงหน่วยฝึกนั่นแหละคือเลขทะเบียนเขา
ครับ
เขาก็บอกว่าหน่วยฝึกขึ้นทะเบียนให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งหน่วยฝึกมันไม่สามารถขึ้นทะเบียนได้เนาะมันต้องเป็นนายจ้าง
ใช่ใช่ เป็นนายจ้างฮะ
แต่ตั้งแล้วก็ไปขึ้นทะเบียน นะครับแต่ว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าไปหน่วยฝึกแล้วอบรมเสร็จหน่วยฝึกได้การรับรองจากสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเสร็จป๊บก็หน่วยฝึกก็นำเขาขึ้นทะเบียนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
อันนี้คือความเข้าเข้าใจผิดเนาะ
อืม
นะครับถ้า
ใช่ใช่
ถ้าท่านใดที่ฟังอยู่หรืออะไรเงี้ยนะครับที่ที่เป็นหน่วยฝึกเนาะ
ครับ
แจ้งคนเข้ารับการอบรมนิดนึงว่าเอ้ยเลขทะเบียนตรงเนี้ยคือเลขทะเบียนวุฒิบัตรที่ที่หน่วยฝึก ออกนะครับมันจะมีสองเลขเนาะเลขรันของของหน่วยฝึกเองกับเลขใบอนุญาตนะ
ครับ เดี๋ยวผมผมผมต้องไปบอกเขาบ้างแล้วอาจารย์ไปอบรมจปหัวหน้างานกับบริหาร
ไอ้นี่ก็คือ
<laughs> ผม
ใช่ครับคือมาที่ผมเนี่ยผมเจอ
ผมก็ผมก็ฝึกเหมือนกัน
เจอเจอ
ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
อ่า ก็อาจจะเป็นบางรายครับอาจารย์ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก <laughs> แต่เราเจอว่าเขาคือเขาว่าแบบเขาผ่านมาตั้งหลายที่แต่ทำไมไม่มีใครบอก
อืมอืมอืม อืม
เออผมก็
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะไปบอกเขาละ
งงๆอยู่นะว่า อ่านะครับว่าเอ๊ะเขาบอกเขาก็ทำงานได้นะทำงานมาหลายที่แล้วไม่เห็นมีใครบอกว่าจะต้องไปขึ้นทะเบียนอะไรเขาเขาถือว่าเขาผ่านการฝึกอบรมแล้ว
อืม อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับผมบอกไม่ได้คุณต้องขึ้นทะเบียน เนาะถ้าจะทำหน้าที่มันต้องขึ้นทะเบียนไง
ครับ ครับผม
ครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ ภาระหนักของของตัวนายจ้างนะครับในมาตราแปด นะมาตราแปดก็เป็นภาระหนักของนายจ้างที่ ที่จะต้องคำนึงให้มากนะครับในเรื่องของการบริหารการจัดการมันเหมือนอะไรอ่ะ คือชี้ไปชี้ไปตรงไหนก็โดนเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาคือกฎหมายมันกว้างมากเนาะ นะครับว่าให้ปฏิบัติเป็นไปตามกฎกระทรวงซึ่งกฎกระทรวงนั้นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับเอาแค่ของแรงงานเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับของแรงงานก็มีอยู่ประมาณสักสิบ ตอนนี้สิบกว่าฉบับแล้วสิบสี่ สิบห้าฉบับเข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละฉบับเนี่ยเอ่อก็เฉลี่ยโดยประมาณสักสามสิบข้อได้นะครับ ซึ่ง ชี้ไปตรงไหนก็โดนนะนายจ้างเนาะถ้าว่ากันตามตรงก็คือโทษ
ครับ
ก็จะมีโทษนะครับก็คือโทษ กฎหมายด้านความปลอดภัยมีโทษอาญาและแพ่งนะครับอาญาและแพ่ง อาญาเนี่ยถ้าเกิดไม่ไม่ได้มีคนเสียชีวิตเนี่ยก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะตำรวจ การฟ้องร้องอะไรต่างๆก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเท่าไหร่ นะครับแต่โทษปรับเนี่ยแน่ๆเนาะ ก็อาจจะต้องโดนนะครับต้องโดนแน่ๆนะครับเรื่องของปรับแต่อาญาเนี่ย
ขึ้นศาลแรงงานอาจารย์
ครับ ก็
กรณีกรณีที่เสียชีวิตนะเนาะอาจารย์
อาญาเนี่ยถ้า ครับอันนี้ก็คือคือถ้าไม่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ก็จะจบที่ค่าปรับใช่ไหมอาจารย์
ถ้าถ้า ครับมันจะสิ้นสุดที่ค่าปรับ แต่ว่าบางทีเนี่ยการเสียเสียชีวิตจากการทำงานถ้าเป็นการประมาทเลินเล่ออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับของของคนที่ ที่เสียชีวิตเองก็ อาจจะแค่ ค่าปรับ ค่าค่า เงิน ที่ อะไรอะสถานประกอบกิจการก็ให้การช่วยเหลือ นะครับโทษจำคุก
แต่จะต้องมาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
จะรอลงอาญาใช่ครับก็ยังไงก็ต้องพิสูจน์ครับนะ
เพราะว่าคนตายเขาพูดไม่ได้เลยเนาะ
ใช่ครับคนตายพูดไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ต้องจะต้องมีการพิสูจน์อยู่แล้วครับ
อ๋อมีมีคำถามมาแล้วครับอาจารย์ ในแชท
ครับ
เรียนถามอาจารย์การอบรมจปหัวหน้างานที่อาจารย์อธิบายหมายถึงการอบรมกับหน่วยฝึก แล้วนายจ้างต้องเอาวุฒิบัตรจากหน่วยฝึกไปขึ้นทะเบียนกับกรมสวัสดิ์ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับผมการการที่เราจะขึ้นทะเบียนนะครับกับกรมสวัสดิ์เนี่ยจปทุกระดับนะครับต้องมีการแต่งตั้ง
อ่า
นะครับ แต่งตั้งถ้าใครที่ผ่านการอบรมมาแล้ว ก็นำวุฒิบัตรนะครับกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไปขึ้นทะเบียน นะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เขาเปิดออนไลน์นะครับณปัจจุบันเปิดออนไลน์ด้วยนะครับเรา ใช้แนบคำสั่งแต่งตั้งนะครับแล้วก็ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็วุฒิบัตรครับ เอา ขึ้นทะเบียนออนไลน์ได้ครับณปัจจุบันเนาะนะครับ
ครับ
ซึ่งการกฎหมายที่กำหนดนะครับต้องมีการแต่งตั้งนะครับมีการแต่งตั้งจากนายจ้างแล้วก็ ไปฝึกอบรมนะครับจนถึงนำไปขึ้นทะเบียนเนี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ กระบวนการมีอยู่นะครับก็ต้องไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะซึ่งบางคนอย่างที่บอกนะครับว่าบางทีอาจจะเข้าใจผิด ว่าหน่วยฝึกขึ้นให้แล้วนะครับซึ่งเขาก็ยืนยันกับผมว่าหน่วยฝึกขึ้นให้เขา เพราะมีเลขที่แล้วผมบอกว่ามันไม่ใช่ นะครับคือหน่วยฝึกไม่สามารถ
อืม